สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel นะคะ แม่แฝดศรีสะใภ้ ยู เค หรือว่าสะใภ้อังกฤษนะคะ เอาวันนี้เราจะมาทำคลิปนำเสนอ ตอนที่เราได้ไปมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ประเทศ Spain ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วค่ะ ตอนนั้นแฝดศรีก็ยังอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นะ หกเจ็ด ขวบประมาณนั้นนะคะ วันแรกนะคะ เราก็ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินลูตันเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสนามบินที่ใกล้บ้านเราที่สุดแล้วอะค่ะ กว่าจะเดินทางไปถึงก็มืดค่ำแล้ว เราก็ไม่ได้ไปไหน เราก็ไปรับรถที่สนามบินแล้วก็ขับกลับที่พักเลย เราพักที่ลาคอสตาเวิร์นะคะ ในเมืองอะไรนะ เฟนจิโลล่า ถ้าพูดผิดสะกดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ทราบภาษา Spain อ่านว่ายังไง ตอนเช้ามานะคะ มองเห็นวิวด้านนอก ประทับใจมากค่ะ มันสวยมาก คือมันติดทะเล แต่ว่ามีถนนกั้นอยู่ มองออกไป โอ้ย ท้องฟ้าสีครามสดใส น่าเที่ยวมากๆเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนอังกฤษชอบหนีหนาวนะคะ ไปเที่ยวที่ Spain กันเยอะมากๆ เพราะว่าก็คือ Spain นี่คือใกล้อังกฤษนะคะ นั่งเครื่องบินไปประมาณแค่สองชั่วโมงก็ถึงแล้วอะค่ะ วันแรกของทริปนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาอยู่ในสถานที่พักรอบๆอพาร์ตเมนต์นะคะ เขาก็จะมีสระน้ำมันเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะ เด็กๆก็จะลงไปเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยค่ะ ส่วนแม่กับพ่อนะก็นั่งดูอยู่ ริมสระดูเด็กๆเล่นกันสนุกสนาน แล้วแฟนก็ลงไปเล่นด้วยบ้างบางเวลาค่ะ พอช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำกันให้ชุ่มฉ่ำปอดแล้วนะคะ เราก็พาเด็กๆเข้าไปในเมืองตัวเมืองเพื่อไปหาอะไรทานกัน ก็ไปเจอร้านก็พอใช้ได้ค่ะ อาหารทะเลค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปนั่งที่ชายหาดกันนะคะ ไปดูชมวิว หาดสวยน้ำใส แต่ขอบอกว่าน้ำเย็นมาก <laughs> เราไม่ชอบลงน้ำเย็นค่ะ เราขอนั่งดูเด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆก็เล่นกัน เจ้าแฝดนี่ค่ะ ลงไปคลุกกลิ้งกับทราย โอ้โห หมดเลยค่ะ เสื้อผ้าสวยๆที่ใส่ไป <laughs> ดูตามสภาพนะคะ ดื้อจริงๆ What are you doing, Blaze? Why? พอเสร็จจากเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ เราก็พาเด็กๆนะคะนั่งรถขึ้นไปบนเขาเพื่อชมวิวนะคะ ลงมาด้านล่างสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ภาพวิวสวยสวยมากเลย ตัดมาวันที่สามนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำอาหารเช้าทานเองนะคะ เราออกไปทานด้านนอกที่สโมสรนะคะ อาหารก็โอเคค่ะ เหมือนอาหารโรงแรมทั่วไป ก็อิ่มหนำสำราญกันไป ก่อนที่เราจะออกเดินทาง ไปดูชมวิวรอบๆของคลับหรือว่าสโมสรเขาสวยมากเลยค่ะ ตามคลับตามสโมสรหรือตามห้องพักต่างๆเขาจะมีอะไรนะอ่างน้ำอุ่นอะไรแบบเนี้ยเห็นเราก็แบบโหอยากได้มาก แต่คงไม่มีวาสนา <laughs> คงต้องรอถูกลอตเตอรี่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเลยว่าแล้วก็ <laughs> หลังจากเดินชมวิวรอบๆสโมสรเสร็จแล้วแล้วค่ะ เราก็กลับมาที่พักค่ะ มา enjoy เด็กๆก็ไปเล่นน้ำที่สระกันต่อ ส่วนเราก็ได้เวลาค่ะ ทำอาหารที่เราไปซื้อมาจากร้านในสโมสรก็จะมีร้านขายพวกผักผลไม้แล้วก็อาหารทะเลบางอย่าง เราก็ได้มาหน่อยนึงค่ะ ก็เป็นพวกปูปลากุ้งหอยนะคะเนี่ยค่ะ ทำกินเองเลยค่ะ อร่อยมาก ก็คือเวลาไปเที่ยวทะเลแบบนี้สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือพริกน้ำปลาครกสากเราเตรียมไปด้วยค่ะ <laughs> ไปตำนะคะตำพริกน้ำปลาเพื่อที่จะมาจิ้มกับอะไรนะคะกุ้งหอยปูปลา ก็กินอยู่คนเดียวล่ะค่ะ เพราะว่าแฟนก็เป็นมังสวิรัติเด็กๆก็ไม่กินมีลูกชายคนเดียวที่กินเผ็ดได้ส่วนเจ้าแฝด ไม่กินเลยค่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงฝึกแล้วก็ไม่เอา วันที่สี่นะคะ เราก็พาเด็กๆไปนั่งรถราง เอ้ย ไม่ใช่สิ รถ รถม้ารถลากใช่ไหมคะ รถลาก <laughs> ที่มีม้าลากที่เมืองมิจาดใช่ไหมคะ ใช่มิจาดไหมคะ M I J A S ถ้าสะกดผิดอ่านผิดยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆชาวสะใภ้สเปนหรือว่าคนสเปนด้วยนะคะ เพราะว่า อ่านภาษาสเปนไม่เป็นค่ะ ต้องขออภัยด้วย ก็คือรถม้าหรือรถลากเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบทั้งม้าและลา ก็คือถ้ารถลากอย่างเงี้ย มันจะใหญ่หน่อยก็จะใช้ม้าลากเอาค่ะ ถ้าเป็นลา มันก็จะเล็กหน่อย ลาเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหว เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาเด็กๆไปทานไอศครีมกันค่ะ พอลงมาจากม้าแล้วเด็กๆก็เห็นร้านไอศครีมก็อยากได้อยากทานกันก็จัดให้ค่ะ แล้วเราก็ไปเดินชมรอบเมืองรอบๆเมืองสวยมากเลยค่ะ เป็นเป็น town เป็นอาคารเก่าๆ บ้านเรือนอาคารเนี่ยเขาก็จะทาสีด้วยสีขาวทั้งหมดเลยค่ะ มองไปแล้วก็จะดูเหมือนแบบเหมือนกันหมดเลยเป็นบล็อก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  <laughs> ก็สวยแปลกตาไปอีกแบบดีค่ะ และเราก็เดินมาจนถึงนะคะ ร้านที่ขายช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าเขาสามารถให้เราเข้าไปทำช็อกโกแลตได้ด้วยตัวเองนะคะ เราก็เลยให้เด็กๆเข้าไปทำ แล้วเราก็ลองทำด้วยค่ะ ก็สนุกดีค่ะ เด็กๆชอบมาก ก็เลือกช็อกโกแลตตามที่ต้องการได้เลย เลือกพิมพ์ เลือกแบบ เลือกอ่าอะไรนะ ที่จะโรยหน้านะคะ เลือกตามที่ต้องการได้เลย พอทำได้เสร็จก็จะได้ใบประกาศ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ certificate มาด้วยค่ะเด็กๆสนุกมากค่ะ ชอบ ถ้าใครมีโอกาสพาลูกไปเที่ยวที่นี่นะคะ เมืองนี้น่ารักมากค่ะ ร้านช็อกโกแลตทำเอง วันที่ห้านะคะ ช่วงเช้าเราก็ได้ไปเยี่ยมเยียน castle นะคะ มีชื่อว่า Sohail Castle ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ไงเพื่อนๆท้วงติงมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดผิดนะคะ ก็เดินรอบๆโบสถ์ค่ะ castle อะค่ะเพราะว่าข้างในรู้สึกจะปิดปรับปรุง เราก็เลยไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ก็ดูรอบนอกก็ก็โอเคค่ะ สวยดีค่ะ พอเสร็จจากที่นี่แล้วนะคะ เราก็พาเด็กๆไปที่เมืองเทเลเฟอริโคนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่รบกวนเพื่อนๆเอ่อเขียนมาด้านล่างให้หน่อยนะคะ ว่าอ่านว่ายังไงเพื่อนๆชาว Spain ที่อยู่ Spain นะคะ เราก็ไปขึ้นอ่า Teleférico cable cable นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูด้านบน สูงมากๆเลยค่ะ แต่วิวสวยสุดยอดเลยค่ะ มองลงมาด้านล่างหวาดเสียวมาก
Ooh, you're flying. Are you scared?
No.
No, you're not scared. Be brave.
Yeah.
That many people go and leave. They're going down then. Down, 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 down.
It's a fun park down there.
Yeah, I want to go to there. Can we go to the fun park?
Wow.
Mama, can we please go to the fun park? Please, please. It's really fun. Can we just please, Mummy, can we please go to the fun park? But no one's there.
Yes, later.
But no one's there. Mummy, can we, are we going tomorrow?
Hmm?
Are we going tomorrow?
Go where?
To back home tomorrow?
<laughs> No, not yet.
Um, tomorrow.
พอมาถึงด้านบนแล้วนะคะ เราก็จะไปชมการแสดงของนกอินทรีหรือว่านกเหยี่ยวเขาเรียกอะไรนะ อีเกิลเหรอคะ นกอินทรี <laughs> ก็คือเขาจะแสดงการโชว์เรียกนกมาแล้วมาเกาะที่แขนดูแล้วมันก็เชื่องนะคะ เขาคงเลี้ยงมันมานานแล้วอะค่ะ แต่ยอดเขาที่เราขึ้นมาเนี่ยสูงมากๆเลยค่ะ มองลงไปด้านล่างนี่คือเห็นบ้านเรือนหลังเล็กๆๆยิบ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 เราก็ปีนขึ้นไปบนยอดแล้วก็จุดชมวิวค่ะ ถ่ายรูปลงมาสวยมากค่ะ สูงมากๆ ขาสั่น คือจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปของเด็กๆจริงๆค่ะ เพราะว่าวันที่หกวันนี้เราพาเด็กๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะ สวนสัตว์มันชื่อว่า Bioparc Fuengirola ถ้าพูดผิดยังไงขออภัยอีกทีนะคะ เพราะว่าภาษา Spain นี่คือไม่ได้เลยจริงๆค่ะ พอออกจากสวนสัตว์แล้วนะคะ เราก็พาเด็กๆไปที่ชายหาดเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเด็กๆชอบเล่นน้ำมาก เด็กกับน้ำนี่เป็นอะไรที่คู่กันจริงๆค่ะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ เตรียมชุดว่ายน้ำให้เขาด้วย เป็นชุดว่ายน้ำที่ว่าป้องกันความหนาวเย็นจากน้ำนะคะ ก็จะหนาๆหน่อยค่ะ ที่นี่ก็คือจำเป็นมากเวลาเด็กจะลงเล่นน้ำทะเล วันสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พาเด็กๆไปเล่นที่สวนน้ำอควาแลนด์นะคะ แต่ว่าชื่อนี่เดี๋ยวติดป้ายเอาไว้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่านเอานะคะ เพราะว่าไม่กล้าพูด ก็พูดผิดอีกค่ะ วันสุดท้ายก่อนกลับนะคะ เราก็เตรียมแพ็คกระเป๋าไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าเราจะต้องเช็คเอาท์ก่อน สิบโมงเช้านะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เมืองมาลากา ซึ่ง airport หรือว่าสนามบินมาลากาอยู่ที่นั่นนะคะ แล้วแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเช็คอินเนี่ย เพราะว่าเครื่องออกประมาณ สองทุ่มนะคะ เราก็เลยมีเวลาที่จะเดินทัวร์สำรวจอ่าเมืองในเมืองนะคะ ก็เพื่อ อ่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับมาอีก เราก็เดินชมทัวร์ในเมืองก็สวยดีค่ะ ก็ขึ้นไปบน castle อีกรอบหนึ่ง แต่ว่า castle นี้ก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือมาลากานะคะ คือเมืองมาลากาเนี่ยก็มีเป็นท่าเรือใหญ่พอสมควรค่ะ เพราะว่ามีเรือนักท่องเที่ยวเรือสำราญนะคะมาจอดเทียบอยู่หลายลำอยู่เหมือนกันค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ขึ้นไปบนเรือสำราญสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่คงต้องเก็บเงินจำนวนมหาศาลค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้รวยอะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับชมด้วยความเอ่อรื่นเริงหรือว่าชอบใจนะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ